สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสะเก็ดฟุตบอลครับในช่วงสายๆเที่ยงๆแบบนี้หน่อยนะครับโอ้โห สิ้นสุดการรอคอยนะครับหงแดงลิเวอร์พูลครับเปิดตัวดาร์วิน นูนเญซหัวหอกความหวังใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หงแดงลิเวอร์พูลครับประกาศคว้าตัวดาร์วิน นูนเญซเข้ามาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสัญญา 6 ปีค่าตัว 85 ล้านปอนด์จะรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 140,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ หัวหอกทีมชาติอุรุกวัยครับเดินทางมาถึงเมอร์ซี่ไซด์ครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะพร้อมเข้ารับการตรวจร่างกายและเซ็นสัญญาในวันนี้หลังเบนฟิก้าครับยอมรับข้อเสนอโดยลิเวอร์พูลเนี่ยจะจ่ายค่าตัวก่อน 64 ล้านปอนด์และส่วนเสริมที่จะทำให้ค่าตัวขยับขึ้นไปเป็นอยู่ที่ 85 ล้านปอนด์นะครับ โดยแพ็กเกจรวมที่จะจ่ายจะทำให้เขาเนี่ยมีค่าตัวแพงกว่า 75 ล้านปอนด์จากตอนที่ลิเวอร์พูลครับไปดึงตัวเวอร์กิล ฟานไดค์ครับมาจากเซาท์แฮมป์ตันเมื่อปี 2018 นูนเญซครับจะสวมเสื้อหมายเลข 27 ให้ทัพหงแดงนะและหลังบรรลุข้อตกลงเซ็นสัญญา 6 ปีรับค่าเหนื่อย 10,000 ขออภัยครับ 140,000 ปอนด์นะครับต่อสัปดาห์นะเขาบอกว่า ผมมีความสุขและรู้สึกยินดีอย่างมากที่ได้มาเล่นให้กับลิเวอร์พูลนี่คือสโมสรที่ยิ่งใหญ่นูนเญซกล่าวผ่านเว็บไซต์สโมสรนะครับ ผมเคยเจอกับลิเวอร์พูลได้เห็นพวกเขาหลายนัดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันคือสไตล์การเล่นของผมที่นี่มีผู้เล่นยอดเยี่ยมอยู่หลายคนและคิดว่าที่นี่เหมาะกับสไตล์การเล่นของผม เมื่อมาถึงสนามซ้อมผมเซอร์ไพรส์มากจริงๆที่ได้เห็นการ set up โครงสร้างและถ้วยรางวัลทั้งหมดที่นี่ คุณจินตนาการได้เลยว่าตัวเองเนี่ยจะได้รับรางวัลมากมายหลังจากนั้นเมื่อได้กลับมาเยือนได้เห็นถ้วยรางวัลที่จัดแสดงอยู่คุณสามารถพูดได้สิว่าดูผมสิ ผมคือส่วนหนึ่งของสิ่งเหล่านี้ผมอยู่ที่นั่นในเวลานั้นที่คว้าถ้วยรางวัล นั่นคือเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมผมถึงมาลิเวอร์พูลเพื่อเป็นการคว้าถ้วยรางวัลและเป็นแชมป์ลีกผมต้องการเป็นแชมป์มากมายกับลิเวอร์พูล ทั้งนี้ครับดาวยิงวัย 22 ปีเนี่ยยิงให้เบนฟิก้าไป 34 ประตูในทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จบสยบข่าวแล้วนะสำหรับดาร์วิน นูนเญซก็ปิดฉากกับลิเวอร์พูลแล้วนะครับลงเอยนะกับลิเวอร์พูลนะครับเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ รอการโลดแล่นนะครับในสนามของเขาว่าจะเป็นยังไงครับในการเปิดลีกในซีซั่นที่จะถึงนี้นะครับสำหรับดาร์วิน นูนเญซก็ยินดีกับลิเวอร์พูลด้วยนะครับที่ได้นักเตะใหม่รายแรกแล้วนะสำหรับดาร์วิน นูนเญซที่เป็น big deal เลยก็ว่าได้สำหรับ big deal ของลิเวอร์พูลและทำลายสถิติการซื้อตัวที่สูงที่สุดของเฟอร์กิล ฟานไดค์ด้วยนะครับสำหรับดาร์วิน นูนเญซหัวหอกวัย 22 ปีจากเบนฟิก้าต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะในช่วงเที่ยงๆบ่ายๆแบบนี้ครับสวัสดีครับ